สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะ วันนี้อยู่กับ Ford นะครับเป็น wildtrak 3.2 นะครับ ปี 2017 นะฮะ คันนี้มา widebody นะครับยกแล้วก็ยกสูงนะครับ 2 นิ้วนะฮะ ใส่ล้อ 20 นะฮะของFuel Off-Road นะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟตัวนี้เปลี่ยนไฟนะครับ เดี๋ยวกดให้ดู อันนี้เป็นสเต็ป เวลาเราเปิดนะครับ ปลดล็อกรถนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟด้านนอกเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟขวาสุดเนี่ยจะเป็น ไฟต่ำนะครับไฟคู่ในเนี่ยจะเป็นไฟสูงนะฮะ ลูกค้ามาจากชุมพรนะสังเกตป้ายชุมพรนะนี่ สั่งอะไหล่มาล่วงหน้านะครับแล้วก็ เข้ามาติดตั้งนะครับคันนี้ใช้เวลา3วันนะครับแต่จริงๆแล้ว อาจจะมากกว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อที่ เราจะได้เก็บรายละเอียดของรถเนี่ยให้มัน 100% นะครับไม่ว่าจะเป็น วงเลี้ยวนะครับวงเลี้ยวเนี่ย ตัวนี้เราสังเกตว่าเราไม่ได้ปาดทิ้งนะฮะ งานเราคือปาดเก็บฮะปาดเก็บ ปาดเพื่อให้เลี้ยวได้แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับไม่ได้ปาดแบบปาดทิ้งปาดให้มันโบอะไรเงี้ย เพราะว่า เคยไปเห็นเขาทำกันนะครับมันปาดทิ้งนะครับ ปาดโบซึ่ง ปัญหาที่ตามมาก็จะเป็นในเรื่องของขี้ดินจะเข้าไปอุดในรูนั้นนะ โอเคนะครับตัวนี้เป็นชุด widebody นะครับด้านข้าง ก็จะเป็นประมาณนี้โป่งแก้มมันจะเป็นแบบเหมือน F150 นะฮะ ชุด widebody ก็จะประกอบด้วยนะกระจังหน้านะครับ Ford นะฮะหรือว่า อาจจะ ดัดแปลงเป็นมัสแตง นะครับก็ได้แล้วก็ มีกันชนนะด้านล่างนะที่มีไฟตัว C นะตัวนี้งานมันจะ เรียบร้อยนะ เนี่ย การเข้ารูป fitting เนี่ยโอเคนะ widebody คืออะไรก็คือ ปกติตรงไฟเนี่ยจะไม่มีแก้มอย่างนี้นะคือเราจะตีโป่งออกมาเหมือนกับ ตัว Raptor นะครับนี่ มันก็จะเหมือนกับ Raptor แต่ว่าทรงมันค่อนข้างแบบบึกกว่านะฮะ แล้วก็จะมีโป่งหลังนู่นอีก2ชิ้นนะครับด้านหลังนะฮะ ไม่รวมฝาท้ายนะครับฝาท้ายนั้นมันเป็นตัวแยกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ล้อ Fuel Off-Road นะครับลายใหม่ล่าสุดนะ เป็น ลายล็อกดาวน์นะครับ ออกมาช่วงโควิดนะฮะ ตัวนี้เราขายไป3ชุดแล้วนะฮะใส่กับ Raptor นะครับ2คันนะครับ ตัวนี้อัปเกรดความสูงขึ้นนะครับ2นิ้วนะฮะ โดยการเปลี่ยนปีกนกนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนโช้คอัพนะครับเป็น Profender 2.5 OEM นะครับ แล้วก็มิติล้อเนี่ยเราจะเซตให้พอดี แต่ถ้าใครอยากจะล้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็มีแม็กให้เลือกหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กนำเข้าจากจีนนะครับ หรือว่า USA นะมีหมดนะฮะ ตัวนี้เป็นยางแอมนะครับแอมไทเป็นยางไม่ได้ลบตานะฮะ ปกติจะมียางลบตาด้วยนะฮะตัวนั้น มันจะถ่วงไม่ลงนะครับ ตัวนี้ เป็นยางป้ายนะครับ ยางปี 20 นะ แล้วก็เปลี่ยนบันไดเนี่ยเป็นของ Hummer นะครับรุ่น Shadow นะฮะ นี่โอเค ไปเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลูกค้ารอ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโป่งหลังของมันนะครับ widebody นะนี่ ฝาน้ำมันก็เปิดได้ปกตินะฮะ ล้อแม็กด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูมุมไกลหน่อย มุมไกลก็ประมาณนี้นะครับ ยก2ขับดีนะครับคันนี้ เปลี่ยนไฟท้ายนะครับ LED นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ติดสปอยเลอร์นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีฝาปิดนู่น ฝาสไลด์นะครับ เป็นของโรลเลอร์ลิดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เราสั่ง ทำพิเศษเป็นของ Hummer นะครับกันชนท้ายรุ่นพิเศษ นะครับ ตอนแรกลูกค้าติดมานะครับ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่านี่เห็นไหมครับ มันยังเหลืออีกนิ้วนึงนะตรงนี้ สั่งทำครับ โอเคฮะแล้วก็ช่วงล่างข้างหลังก็จะเป็น โช้คอัพสีฟ้านะครับ มีกระบอก sub tank สีฟ้านะครับ เรียกว่า piggyback นะครับเป็น mono 2.0 นะครับ monotube นี่นะครับ แล้วก็ ที่เห็นปลายท่อนั่นก็จะเป็นท่อ HKS นะนี่ เปลี่ยนยาวไปถึง ท่ออ่อนนะฮะไม่ได้เปลี่ยนท่อ cat นะฮะ นะครับ Hummer นะฮะ มิติด้านหลังก็จะไม่ล้นนะครับอันนี้ หรือว่าใครอยากได้ล้นก็ได้ต้องเป็นล้อ22 นิ้วนะฮะ ล้อ20ก็อาจจะได้ล้นแค่นิ้วหนึ่งนะฮะ ก็มีหลายเรทหลายราคานะครับไม่ว่าจะเป็นล้อ จีนล้ออเมริกานะครับ ก็ แล้วแต่งบนะครับ แจ้งเราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโป่งหล่อๆนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวต้องเอารถให้ลูกค้าก่อนนะเพราะลูกค้าจะกลับชุมพรเลยนะครับคืนนี้นะครับก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันต่อไปก็จะเป็น wildtrak นะครับสีส้มนะฮะมีคันหนึ่ง เอามา widebody เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ